เถิดเทิงสูญเสียดาวตลกเสียชีวิตคุณหมอสุดยื้อน้าเฉื่อยเถิดเทิงชาวบันเทิงแห่อาลัยน้าเฉื่อยเถิดเทิงเสียชีวิตด้วยมะเร็งปอด ก่อนหน้านี้ไม่นานน้าเฉื่อยเถิดเทิงดาวตลกผู้โด่งดังจากคาแรคเตอร์หน้านิ่งจากระเบิดเถิดเทิงได้ออกมาเคลียร์ดราม่าถูกกล่าวหาว่าเป็นตลกตกอับเพราะสถานการณ์โควิด -19 เล่นงานทำให้ไม่มีเงินใช้จ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังถึงขนาดต้องเอาทรัพย์สินที่เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นออกมาใช้จนเกลี้ยงกระเป๋าเลยทีเดียวโดยล่าสุดคนใกล้ชิดเผยเฉื่อยเถิดเทิงทรุดมะเร็งระยะสุดท้ายใช้ชีวิตสุดแสนลำบากซึ่งเป็นข่าวร้ายอีกครั้งของวงการบันเทิงเมื่อมีการออกมาประกาศว่าน้าเฉื่อยได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยอาการมะเร็งลงปอดโดย Facebook ของทัศลินเล็กซี่หงสุวรรณได้โพสต์กำหนดการงานอภิธรรมของกอบโชคคล้ายสำริดหรือน้าเฉื่อยว่าสู่ภพภูมิที่ดีนะคะน้าเฉื่อยกอบโชคคล้ายสำริดระเบิดเถิดเทิงป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายกำหนดการงานศพเบื้องต้นรดน้ำวันพุธที่ 27 กรกฎาคม 2565 ศาลา 1 วัดลาดปลาเขาสวดอภิธรรม 7 วันยกเว้นบางวันฌาปนกิจวันที่ 4 สิงหาคม 2565 ยังความเสียใจให้แก่เพื่อนๆที่เคยร่วมงานแฟนๆที่เคยติดตามและชื่นชอบบทบาทของน้าเฉื่อยเถิดเทิงและเหล่าคนบันเทิงต่างตกใจเมื่อทราบข่าวร้ายข่าวนี้ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วย